สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม7บาปกันอย่างเช่นเคยครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับ จะเป็นคลิป checklist เตรียมความพร้อม ก่อนที่patch ใหม่น้อง DaNe วาเลนไทน์จะเข้าเซิร์ฟ Global Asia ในวันอังคารที่จะถึงนี้นะครับสำหรับตอนนี้มีอะไรที่เพื่อนๆต้องเคลียร์บ้าง ใครที่ดองไว้อยู่ แล้วไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเราก็มาไล่ดูสิ่งที่ต้องทำไปพร้อมๆกันเลยครับสำหรับอย่างแรกสุดเลยนะ ที่เพื่อนๆทุกคนต้องเช็คนะครับก็คือด้านซ้ายบนตรงนี้เพื่อนๆแถบแบนเนอร์ 7DS X Tower of God นะครับสำหรับกิจกรรม collabo นะครับหน้านี้ทั้งหมดจะถูกนำออกในการ Update ครั้งถัดไป หรืออังคารที่จะถึงนี้ถ้ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ เริ่มจากอันบนสุดเลยครับ ภารกิจสุดพิเศษสำหรับภารกิจสุดพิเศษ ถ้าเพื่อนๆเคลียร์ครบนะครับจะได้รับตั๋ว Gacha collabo รวมแล้ว 10 ใบนะครับวัตถุดิบอีกเล็กน้อย และรางวัล final นะครับก็จะเป็นเหรียญตรากิจกรรมวิวัฒน์ step เดียวอีก 1 อันตรงนี้ด้วยนะ ก็บอกเลยว่าไอ้ตราวิวัฒน์ step เดียวอันนี้เนี่ยเป็นไอเทมที่ช่วยเราประหยัดทรัพยากรในการอัพตัวละครแบบโคตรๆนะครับ ดังนั้นอันนี้เนี่ยผมก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะ แล้วก็ต่อมากิจกรรมที่ 2 กิจกรรมรูเล็ตครับสำหรับกิจกรรมรูเล็ตนี้นะครับสิ่งที่เพื่อนๆห้ามพลาดเลยนะครับก็คือชุด costume ตัวละคร collabo ฟรีของไวโอเลเกรสตัวนี้ครับหรือว่าพระเอกของเรานะ ก็ใครที่เปิดไม่ได้เนี่ยไม่เป็นไรเพื่อนๆ เก็บไว้ก่อนได้นะครับ เพราะผมเชื่อว่า Colabo Tower of God เนี่ยน่าจะมี rerun ครั้งที่ 2 แน่นอนนะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือการ reset ครั้งที่ 3 นะครับ จะมีกล่องวัตถุดิบวัตถุศักดิ์สิทธิ์ collabo 1 กล่องอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ดังนั้นใครที่ดองกิจกรรมรูเล็ตนะครับ ตอนนี้ก็ควรเร่งได้แล้วนะครับ แล้วก็ต่อมาสงคราม Final Boss จาหาดครับ ใครที่ไม่เคยลงเลยนะครับ ตอนนี้ยังทันเพื่อนๆ ไปลงให้ติดอันดับนะครับ เพราะสงคราม Final Boss เนี่ยมันจะมีของรางวัลเป็นเพชรสูงถึง 30 เม็ดเลยนะ ขอเพียงแค่เพื่อนๆติดอันดับ top 60%นะครับ ก็จะสามารถรับเพชรตรงนี้ได้แล้วนะ ส่วนใครที่สามารถทำได้มากกว่า 60%นะครับ ผมก็แนะนำให้ทำสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ เพราะยิ่งเพื่อนๆอยู่ rank สูงเท่าไหร่นะครับ ของที่เราจะได้เพิ่มเติมมันก็จะยิ่งมากขึ้นด้วยนะ แน่นอนว่าเป็นของที่ใช้พัฒนาตัวละครทั้งนั้นเลยนะครับ และที่เด็ดเนี่ยก็คือกล่องสุดพิเศษ collabo ตรงนี้เพื่อนๆ สูงสุดเนี่ยสามารถรับได้ถึง 10 กล่องนะครับ ก็ของรางวัลในกล่องนะครับจะเป็นของรางวัลตามนี้เลยนะ คือมันจะสุ่ม 1 อย่างเพื่อนๆ ถ้าใครโชคดีเนี่ยอาจจะลงเพชร10 รอบได้เพชร30 เม็ดเลย ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ และหลังจากที่เพื่อนๆลงบอสจะฮาร์ดเสร็จ ก็อย่าลืมเอาเหรียญตรานะครับมาช้อปปิ้งในร้านค้า season ของ Final Boss ด้วยนะครับสำหรับร้านค้า season Final Boss นะครับตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆไม่สามารถแลกรวดเดียวได้นะ เพราะมันจะจำกัดของที่สามารถแลกได้ต่อวันอยู่ครับ ดังนั้นใครที่ดองไว้เนี่ยมาดูคลิปผมแล้วนะครับ สิ่งแรกที่ควรทำนะ ก็คือมาเข้าร้านค้านี้แล้วรีบซื้อของกันก่อนเลยนะ ก็ของที่ไม่ควรพลาดนะครับ อย่างแรกก็จะเป็น กล่องวัตถุดิบวัตถุศักดิ์สิทธิ์ Colabo นะครับจะมีอีกหนึ่งกล่องตรงนี้ แล้วก็จะมีกล่องสุ่มเมื่อสักครู่นะครับที่ผมให้เพื่อนๆดู line up ไปนะ อันนี้เนี่ยมีโอกาสได้เพชร3เม็ดด้วยนะครับหินปลุกพลังแฝงนะครับอันนี้ก็ไม่ควรพลาดสร้อยคอ SSR หินสลักระดับ UR นะครับของพวกนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้ควรจะแลกให้หมดนะครับคอนไบเซลวัตถุดิบอัปเกรด costume รวมไปถึงหินปลุกพลังด้วยนะครับก็ถ้าเพื่อนๆแลกของทุกอย่างที่ผมพูดเมื่อสักครู่หมดแล้วเนี่ยเพื่อนๆค่อยมาเลือกแลกของที่วัตถุดิบอย่างอื่นที่เพื่อนๆขาดนะครับพวกไอเทมจากสัตว์อสูรต่างๆนะครับรวมไปถึงเงิน แล้วก็ถ้วยแสงกับถ้วยมืดตรงนี้นะโอเคก็สำหรับสงคราม Final War จบไปนะครับต่อมาหอคอยฝึกฝนกิจกรรมเพื่อนๆใครที่ดองไว้นะครับใครที่เล่นค้างไว้ถึงชั้น 20 เหมือนผม ก็อย่าลืมไปเล่นกันต่อด้วยนะ เพราะของดีๆเนี่ยมันเริ่มหลังชั้น 20 เพื่อนๆก็ทำอะไรดูนะครับนี่ 23 ทั่ง 200 นะครับคอนไบเซล 10 อัน หินปลุกพลังแฝง 7 อันนะครับสร้อยคอเหรียญปลุกพลังแท้จริงสร้อยคอ UR นะครับแล้วก็สุดท้ายที่ชั้น 30 มีเพชรให้อีก 5 เม็ดด้วยนะต่อมากิจกรรมภารกิจ Step Up นะครับอันนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถทำรวดเดียวได้นะเพียงแค่เพื่อนๆทำเงื่อนไขให้เสร็จอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็สามารถเคลียร์ step ถัดไปได้แล้วนะแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่รีบนะครับผมก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆเคลียร์ให้ครบ 3 ภารกิจเพื่อรับของทั้งหมดก่อนข้ามไปสู่ step ถัดไปจะดีที่สุดนะครับสำหรับของสำคัญที่ไม่ควรพลาดนะครับก็คือ step ที่ 5 ครับจะมี costume ของไวโอเลนะครับอีก1ชิ้นอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ต่อมากล่องสมบัติเซอร์ไพรส์ของน้อง Hawk นะครับอันนี้ก็ต้องมาเล่นรายวันนะอย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเพื่อนๆโชคดีนี่ <laughs> แบบผมนะครับอาจจะได้เพชรก็ได้นะได้ไหม โอเคไม่ได้นะครับแต่เป็นเหรียญปลุกพลังแฝงนะอันนี้คือใช้เยอะมากๆนะครับคุ้มละ เดี๋ยว2กล่องติด เดี๋ยวทีมงานเขาแจกของมาเนี่ย โอเคคอนไบเซล3อันนะครับนี่ครับก็เล่นง่ายๆเลยนะเพียงแค่เพื่อนๆเข้ามากดนะครับ กดให้ครบ9กล่องแค่นั้นเลยต่อวันนะครับอย่าลืมเข้ากันด้วยนะถ้าเกิดใครที่ไม่เคยเข้าเลยนะครับ อ่ะเรียบร้อยต่อมากิจกรรมเพชร Payback นะครับใครที่ใช้เพชรถึงเท่าไหร่นะครับก็อย่าลืมมารับของรางวัลเพิ่มเติมกันด้วยนะแล้วก็จะมีกิจกรรมแลกเปลี่ยนวัตถุดิบพัฒนากับ King ก็จะเป็นนี่เลยนะสายบนตรงนี้ครับใครที่ยังไม่ได้แลกนะครับอย่าลืมแลกกันด้วยนะเอาจริงคือกิจกรรมนี้เนี่ยตอนหลังมันมาบ่อยมากนะครับหลายคนก็อาจจะสับสนแล้วก็ลืมไปนะว่าเฮ้ยเราแลกไปยังนะครับอย่าลืมมาเช็คกันด้วยนะเพราะว่าของที่แลกได้เนี่ยบอกเลยว่าโคตรคุ้มค่านะครับนอกจากนี้ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มแล้วนะครับกับกิจกรรมบริจาคเงินให้หมู่บ้านเพื่อรับรางวัลเป็นสร้อยคอเพิ่มเติมนะครับใครที่กำลังขาดแคลนสร้อยคอนะครับก็อย่าลืมไปบริจาคกันด้วยนะระยะเวลาเนี่ยก็เหลืออีกเพียงแค่4วันกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ โอเคครับก็สำหรับกิจกรรมหลักๆนะครับน่าจะมีเพียงเท่านี้นะกิจกรรมวาเลนไทน์ทั้ง2อันที่เพิ่งถูก Update เข้ามาอาทิตย์นี้เนี่ยมันยังไม่หมดนะครับยังเหลือเวลาอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องรีบมากก็ได้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเตือนเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะส่วนตู้ Colabo นะครับหลายคนอาจจะแบบเราต้องรีบเปิดหรือเปล่ามันจะออกพร้อม Update ครั้งถัดไปไหมตรงนี้ผมก็ต้องบอกว่าช่วงหลังเนี่ยเขาไม่รีบแล้วเพื่อนๆระยะเวลาของตู้ปัจจุบันทีมงานเขาปรับเป็น3สัปดาห์นะดังนั้นใครที่ยังตัดสินใจอยู่นะครับว่าจะเปิดตู้นี้ดีไหมหรือไม่เปิดนะครับตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ยังมีเวลาคิดยังไม่ต้องรีบเปิดได้นะเพราะอาทิตย์ถัดไปนะครับตัวละครที่จะมาเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าพูดตรงๆนะผมว่ามันน่าเปิดกว่า Colabo อีกเพื่อนๆถ้าใครที่ไม่ติดว่าเป็นแฟน Colabo Tower of God แล้วเป็นตัวละคร limited นะครับเพราะตัวละครต่อไปที่จะมาเนี่ยจะเป็นน้องเดียเน่วาเลนไทน์นะครับและถ้าเราลองมาดูอันดับคะแนนเพื่อนๆตอนนี้นะครับนี่นะ น้อง DNA นะครับคะแนนของน้อง DNA เนี่ยเพื่อนๆอยู่ Triple S เลยนะครับบอกเลยว่าสูงมากๆนะถึงแม้ว่าจะไม่เท่าจาฮัทก็ตามนะแต่ DNA เนี่ยสามารถใช้งานได้ง่ายกว่าเยอะแล้วทีมที่ใช้เนี่ยก็ไม่ fix บวกกับคอนเทนต์ที่เล่นเนี่ยก็ไปได้หมดนะครับทั้ง PVP PVE น้อง DNA เนี่ยเหมาหมดเลยนะซึ่งถ้าเพื่อนๆลองมาดู rank ณปัจจุบันนะครับที่ทางเว็บเกมบิตจัดนะผมบอกเลยว่าตัวละคร seasonal ที่อยู่ rank Triple S ตอนนี้เนี่ยมีแค่ DNA วาเลนไทน์ตัวนี้ตัวเดียวเลยครับสำหรับความสามารถของน้อง DNA นะครับผมก็ได้มีอธิบายไปแล้วนะว่ามันโกงขนาดไหนนะครับใครที่อยากรู้ลองไปดูคลิปเก่านะแต่ที่ผมจะพูดเสริมเนี่ยคือมันมีอย่างหนึ่งที่ผมลืมไปเพื่อนๆคือน้อง DNA ตัวนี้นะครับมันมีวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของน้องอยู่แล้วนะเท่ากับว่าความโกงทั้งหมดนะครับมันจะบวกเพิ่มไปอีกจากวัตถุศักดิ์สิทธิ์ชิ้นนี้นะซึ่งวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของน้อง DNA นะครับก็คือเมื่อน้อง DNA ตั้งท่าอยู่จะสามารถทำให้สมาชิกพวกพ้องนะครับทำ damage เพิ่มขึ้น 30% เป็นระยะเวลานานถึง2 turn ครับและด้วยจากข้อมูลทั้งหมดที่ออกมานะครับผมบอกเลยว่าถ้าใครที่มีเพชรเหลือนะผมแนะนำโคตรๆว่าควรจะเปิดน้องติดไว้อย่างน้อย1ตัวนะครับสำหรับ DNA ตัวนี้นะแล้วก็สุดท้ายครับในส่วนของร้านค้านะครับแพ็กเกจต่างๆของ Colabo เนี่ยรู้สึกว่ามันจะยังไม่หมดเพื่อนๆจะหมดพร้อมตู้ Colabo ออกในวันอังคารปลายเดือนเลยซึ่งปลายเดือนนี้เนี่ยก็คือวันที่27กุมภานะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ยังมีเวลาตัดสินใจนะอ๋อใช่แล้วก็เกือบลืมครับสำหรับหอคอยโซกาเลสนะครับอาทิตย์นี้เนี่ยมันมีกิจกรรมต่อสู้ถึง2อันเลยเพื่อนๆอย่าลืมไปเคลียร์กันด้วยนะเพราะว่าถ้าเคลียร์ครบ 100% ได้รับเพชรเพิ่มเติมรวมแล้ว4เม็ดนะครับและใครที่ยังไม่ลง Hero Arena นะครับก็อย่าลืมไปลงกันด้วยนะโอเคครับก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็น checklist ที่ผมจะมาเตือนเพื่อนๆในวันนี้นะก็สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ
ただ風に揺られて何も考えずに。